สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของผม วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวสุดพิเศษที่ผมบอกเลยว่าเป็นการเดินทางที่ไม่ธรรมดา และอาจจะเป็นหนึ่งในนวัตกรรมการคมนาคมที่หรูหราและยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รถไฟที่ผมกำลังพูดถึงก็คือรถไฟหรูจีนไทยปี สองพันยี่สิบหก โครงการที่หลายคนจับตามอง และบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่การขนส่งธรรมดา แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ที่หรูหราระดับโลก หลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยกับประเทศจีนมีความร่วมมือด้านการคมนาคมมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงที่หลายคนคงเคยได้ยินชื่อเสียง แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้สิ่งที่เราได้เห็นไม่ใช่แค่รถไฟที่วิ่งเร็วขึ้นเท่านั้น แต่มันคือการยกระดับให้การเดินทางกลายเป็นการใช้ชีวิตบนรางในแบบที่ใครๆ ก็อยากลองสักครั้งรถไฟหรูจีนไทย สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนโรงแรมหรูที่เคลื่อนที่ได้ เป็นทั้งยานพาหนะและสถานที่พักผ่อนในเวลาเดียวกัน เมื่อเราพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกรถไฟคันนี้โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ตัวถังเพรียวบางออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ที่ทันสมัย ใช้สีขาวเงางามตัดกับเส้นสายสีแดงและทองที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมทั้งสองชาติ หน้าต่างพาโนรามาใหญ่เต็มบานที่ยาวไปตามตู้รถ ทำให้ผู้โดยสารสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้อย่างเต็มตา เวลารถไฟแล่นผ่านทุ่งนาภูเขาหรือเมืองใหญ่คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังนั่งชมภาพยนตร์ธรรมชาติที่มีจอขนาดยักษ์อยู่ข้างๆคุณเลยทีเดียว พอเดินเข้ามาภายในความรู้สึกแรกคือความหรูหราที่เหนือความคาดหมาย ห้องโดยสารแต่ละโซนถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทุกกลุ่มผู้โดยสาร ตั้งแต่โซนมาตรฐานพรีเมียมที่ยังคงความสะดวกสบายมากกว่ารถไฟทั่วไป ไปจนถึงโซน วี ไอ พี ที่เหมือนยกห้องสวิตโรงแรมมาไว้บนราง เบาะที่นั่งทำจากหนังแท้ที่นุ่มและรองรับสรีระได้อย่างดี โต๊ะไม้ขัดเงาที่ซ่อนช่องชาร์จไฟและพอร์ต ยู เอส บี ไว้อย่างแนบเนียนแสงไฟเลดที่สามารถปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ของผู้โดยสารและที่สำคัญคือระบบ Entertainment ส่วนตัวที่ครบครันทั้งจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่หูฟังตัดเสียงรบกวนและบริการสตรีมมิ่งระดับพรีเมียม สำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้น รถไฟหรูจีนไทย สองพันยี่สิบหก ยังมีห้องพักส่วนตัวที่กว้างขวางพอให้คุณนอนพักอย่างสบาย เตียงนอนสามารถปรับเป็นโซฟาในตอนกลางวันและกางออกเต็มที่ในตอนกลางคืน ผ้าปูที่นอนคุณภาพระดับโรงแรม ห้า ดาว หมอนนุ่มที่รองรับศีรษะอย่างดีและยังมีห้องน้ำส่วนตัวพร้อมฝักบัวดีไซน์ล้ำสมัย คุณจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวหรือความสะดวกสบายเลย ถ้าใครชอบการเข้าสังคมหรือการทานอาหารหรูๆ ต้องบอกเลยว่าโซนห้องอาหารของรถไฟคันนี้คือไฮไลท์ เชฟจากจีนและไทยได้ร่วมมือกันสร้างเมนูที่ผสมผสานสองวัฒนธรรมอย่างลงตัว คุณจะได้ลิ้มลองติ่มซำร้อนๆเสิร์ฟคู่กับชาอูหลงจากจีนหรือข้าวเหนียวมะม่วงที่ตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นพร้อมซอสส้มยูซุที่หอมสดชื่นทุกจานถูกจัดอย่างสวยงามราวกับงานศิลปะ การนั่งรับประทานอาหารขณะรถไฟเคลื่อนตัวผ่านวิวสวยๆของภูมิประเทศไทยถือเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีที่ไหนเหมือน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือห้องเลานอ ที่ถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่พบปะสังสรรค์ของผู้โดยสาร คุณสามารถนั่งจิบไวน์จากแก้วคริสตัล ฟังดนตรีแจ๊สสดหรือแม้กระทั่งพูดคุยเรื่องธุรกิจในบรรยากาศที่เป็นกันเองและหรูหรา การตกแต่งภายในใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ทันสมัย ผสมผสานกับศิลปะแบบไทยและจีนเช่นโคมไฟที่ได้รับแรงบันดาลใจจากโคมแดงจีนและลวดลายไม้แกะสลักแบบไทย ในด้านสมรรถนะรถไฟหรูจีนไทย สองพันยี่สิบหก สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบขับเคลื่อนใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ทั้งประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แม้ว่าจะวิ่งเร็วแต่การโดยสารกลับให้ความรู้สึกนิ่งและเงียบ ระบบการสั่นสะเทือนและฉนวนกันเสียงช่วยให้คุณสามารถนั่งอ่านหนังสือหรือแม้กระทั่งนอนหลับโดยไม่ถูกรบกวน พูดถึงเรื่องความปลอดภัยรถไฟคันนี้ใช้ระบบ เอ ไอ ที่ทันสมัยที่สุดในการตรวจสอบสภาพราง ตรวจวัดสภาพอากาศและคาดการณ์ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น พร้อมทั้งมีทีมวิศวกรและเจ้าหน้าที่ประจำการตลอดเส้นทาง คุณจึงมั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางจะปลอดภัยสูงสุด ราคาตั๋วโดยสารถูกออกแบบให้มีหลายระดับเพื่อตอบโจทย์กลุ่มผู้โดยสารที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นที่นั่งมาตรฐานพรีเมียม ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเที่ยว แต่ถ้าเป็นห้องพัก วี ไอ พี แบบสวีทหรู ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อเที่ยว และสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความเป็นส่วนตัวและการบริการเหนือระดับ อาจมีแพ็กเกจพิเศษที่รวมการเดินทาง อาหารและบริการเสริมอื่นๆ ราคาหลายหมื่นบาท แต่ก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ขั้นตอนการจองตั๋วก็ไม่ซับซ้อนเลย คุณสามารถจองผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชันมือถือหรือแม้กระทั่งที่สถานีโดยตรงระบบรองรับการชำระเงินทั้งบัตรเครดิต e-wallet และการโอนเงินดิจิทัลจากทั้งจีนและไทย การจองยังมีตัวเลือกพิเศษเช่นการเลือกที่นั่งเลือกเมนูอาหารล่วงหน้า หรือแม้กระทั่งการจองบริการสปาบนรถไฟ แล้วผู้คนทั่วไปคิดยังไงกับรถไฟหรูคันนี้ บอกได้เลยว่าปฏิกิริยาคือการตื่นเต้นและคาดหวังอย่างมาก นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาไทยต่างมองว่ามันคือ attraction ใหม่ที่จะทำให้การเดินทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป นักธุรกิจมองว่ามันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเพราะสามารถทำงานระหว่างการเดินทางได้ ส่วนคนไทยเองก็ภูมิใจที่ได้เห็นประเทศก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การคมนาคมที่หรูหราระดับโลก ผลกระทบต่อเศรษฐกิจถือว่าสำคัญมาก รถไฟหรูจีนไทย สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ช่วยแค่ดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่ยังสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ โรงแรมร้านอาหารและธุรกิจท้องถิ่นรอบสถานีจะได้ประโยชน์โดยตรง การลงทุนครั้งใหญ่ยังช่วยสร้างงานให้คนไทยหลายหมื่นตำแหน่ง ตั้งแต่วิศวกรพนักงานบริการไปจนถึงธุรกิจสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว และเมื่อรถไฟเส้นนี้เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน รายได้จากการท่องเที่ยวจะไหลเข้าประเทศไทยมากยิ่งขึ้น ถ้าเรามองไปในอนาคตวิสัยทัศน์ของรถไฟหรูจีนไทยไม่ได้หยุดแค่เส้นทางในประเทศเท่านั้น แต่มีแผนจะเชื่อมต่อไปยังลาวกัมพูชามาเลเซียและสิงคโปร์ ถ้าโครงการนี้สำเร็จจริงมันจะกลายเป็นเส้นทางรถไฟหรูที่เชื่อมต่อหลายประเทศเข้าด้วยกัน นักท่องเที่ยวสามารถเริ่มต้นจากปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮ้ แล้วเดินทางด้วยรถไฟหรูผ่านกรุงเทพมหานคร ไปจนถึงสิงคโปร์โดยไม่ต้องเปลี่ยนพาหนะระหว่างทาง มันจะเป็นเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาจทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นจุดศูนย์กลางการท่องเที่ยวและการคมนาคมของโลกในอนาคต ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรถไฟหรูจีนไทยปี สองพันยี่สิบหก ที่ผมอยากแบ่งปันกับทุกคนมันไม่ใช่แค่รถไฟแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนา ความหรูหราและความร่วมมือระหว่างสองชาติที่พร้อมจะสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้โดยสารทุกคน และผมมั่นใจว่ามันจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้โลกหันกลับมามองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างจริงจัง และก่อนจะจบคลิปนี้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์เทคโนโลยีและการเดินทางสุดล้ำในอนาคตที่นี่คือ Auto Speed Society แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ